เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง Tomนิตพารวย อยู่กับ Tomนิต อยู่กับแนวทางหวยฮานอย หวยฮานอยหวยลาวเนาะวันนี้วันเสาร์ เป็นไงบ้างสำหรับ ตัวแดง ก็โอเคเนาะ แต่คงไม่มีใครทำให้มันเข้าได้ทุกวันนะครับเราก็ต้องเผื่อใจด้วย การลงทุนก็ต้องมีความเสี่ยงความเสี่ยงใดเสี่ยงเสีย เหมือนเหมือนกับ เล่นหวยเล่นหุ้น เนาะเป็นได ทักทายเข้ามาได้นะครับคอมเมนต์เข้ามาได้ให้กำลังใจ หมู่ว่านี่มันไป ลาวอยู่เนาะตัวแดงเฮาเป็นลาวเข้าลาวแต่ว่าถ้าเกิดเข้าฮานอยแล้วก็หยุดนั่นแหละครับ ได้ก็ดีก็เสียเอาเงินใส่กระเป๋าไว้ก่อน ถ้าเราพอมีเงินเหลือแล้วก็ ทำบุญทำทาน ส่วนหนึ่งก็เก็บอีกส่วนหนึ่งก็ทำบุญทำทานนะครับ ให้เรียนเบิด เนาะด้วยความหวังดี เมื่อวานนี้เป็นไงบ้างโอเคบ่ครับสำหรับตัวแดงเนาะเข้าตัวแดงให้เราตัวนี้ กว่าจะมาได้ก็ใจวิววิว มามาครับ ฟังผลหวยฮานอยสักหน่อย ฮานอยพิเศษออก ห้าห้าสี่ล่างออกแปดสาม โอเคไม่เจอกันเลยครับ ส่วนฮานอยปกติออก สองหนึ่งเก้า ตัวเน้นครับมาแล้วครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนาะ ล่างออกหกสอง ส่วน วี ไอ พี ออก หก หกสามหกล่างออกสี่ศูนย์ เข้าสี่ศูนย์ วี พี เข้าสี่ศูนย์เนาะโอเคครับ ส่วนลาวก็เข้าตัวแดงเป็นเข้าตัวแดงนะอีกตัวหนึ่งเก้าหก เลขทะเบียนรถก็มาอยู่นะมันข้างล่างมันศูนย์เก้าหกเนาะ ที่บอกว่าทายทะเบียนให้ดูว่า ทะเบียนขนไปทำบุญ มันก็มาครับ มา สำหรับวันนี้ครับ ฮานอย ฮานอยวันเสาร์วันนี้ วันเสาร์วันนี้ฮานอยสายลูดสายวิ่ง ฟันธงไปที่สาม ลูดสามวิ่งสามกันละกัน สายลูดสายวิ่งจัดไปครับ ตัวเน้นครับตัวแดง สามสอง ตัวเน้นสามสอง สามเก้า สองตัวครับ สามสอง สามเก้า เน้น สาม จับคู่ครับ สามศูนย์ สามเจ็ด โอเค เข้าแล้วก็หยุดเนาะ ถ้าไม่เข้าเราก็ต้องตาม วันนี้มีอาการปวดหัวครับ แต่ว่าเขาบอกว่าบางที่ ลงหวยช่วยคนบางทีมันจะปวดหัวนะ ผู้ใดทำบุญอะไรผู้ใดก็อย่าลืมไปหาทำบุญทำทานเพื่อนำเด้อครับ หมู่บ้านนี้ก็มียอดเข้ามากอะขอบคุณนะครับสำหรับการทำบุญร่วมกันมาครับผม ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมนะที่ ยังอยู่ด้วยกันที่ยังช่วยเหลือแล้วก็ทำบุญมา ก็ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนั่นแหละครับเฮงๆรวยๆครับผมนะไปต่อครับ ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งครับ เก้าครับ เก้า เก้าจับคู่ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าเจ็ดโอเคครับ
ฟ้องไม่กินข้าวใส่
ห่อไป กินนั่นแหละ
ตัวเด่นเนาะ
ห่อไปให้อยู่
ปวดหัวแม่ก็ปวดหัว
เก้าศูนย์เก้าสองเก้าเจ็ดโอเคครับ ไปต่อ ต่อกันครับ ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด
หน้ามันหมดไม่ขึ้น อ๋อไม่ใช่
เจ็ดสองครับ
หลามีน้ำเย็นๆสองขวดบ่
เอาอย่างนะ
น้ำมีเย็น
มีอยู่ในตู้เย็นข้างล่าง
ตู้นี่ตู้นี่
สิบตัวเจาะตัวกันเนาะศูนย์สองศูนย์เจ็ดเจ็ดสองตัวกัน
นี่แล้วใหญ่สุดเหรอ
ฮะ
เออคนละห้าบาท
คนยังมีบ่
บ่คนใหญ่บ่เคยแจ
มีบ่บ่เคยแจ
มีอยู่เดี๋ยวบ่เห็น
มาจับสามตัวก่อนครับ
คนใหญ่มันแจยากบ่มีไผมาถามดอก
บ่ แต่ไปเอาเอาข้างหลัง
จับสามตัว ศูนย์สามสอง สามสามสอง หกสามสอง ศูนย์สามเก้าโอเคครับ เอาเมื่อกี้ได้ยินเสียงพี่ปูบ่แม่นบ่
เออกำลังให้กด
อ๋อ
เอฟาอยู่
อันนี้แหละครับผมนะ แนวทาง หวยฮานอย อย่าลืมให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันไว้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆเรื่อยๆเฮงๆครับ